สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Future ในช่วงบ่ายวันอังคารที่ 19 พฤศจิกายนนะคะสำหรับในตอนนี้นะคะ ราคาทองคำก็ยังอยู่ในช่วงของการพักตัว โดยราคาปรับตัวลดลงหลังจากที่ไม่ผ่านแนวต้านบริเวณ 1,295 นะคะ แล้วก็มีแรงขายทำกำไรนะคะ ในช่วงนี้ก็ยังไม่มีข่าวบวกเข้ามาสนับสนุน แล้วก็เมื่อคืนนี้นะคะ ประธานเฟด2สาขาก็เห็นว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมีการฟื้นตัวขึ้น แล้วก็ควรที่จะปรับลดมาตรการ QE นะคะ ก็เลยเป็นปัจจัยกดดันที่ทำให้ราคาทองคำเนี่ยหลุดบริเวณ 1,280 ลงมานะคะ แล้วก็มาเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ 1,270 ถึง 1,275 ในตอนนี้นะคะ ส่วนค่าเงิน US ดอลลาร์อ่อนค่าลงนะคะ จากการที่นักลงทุนเข้าไปลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงนะคะ แล้วก็มีการขายเงินดอลลาร์ออกมา ตลาดหุ้นสหรัฐแล้วก็ตลาดหุ้นจีนก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ เนื่องจาก จีนมีแผนปฏิรูปเศรษฐกิจ ทำให้ ทองคำเนี่ยไม่น่าสนใจนะคะ เพราะว่านักลงทุนเนี่ยเข้าไปลงทุนในตลาดหุ้นมากขึ้น ตลาดก็รอดูการเปิดเผยผลการประชุม FOMC ในวันพุธนี้นะคะ 20 พฤศจิกายน ส่วนวันนี้นะคะในช่วง 2 ทุ่มครึ่งก็จะมีดัชนีค่าจ้างแรงงานไตรมาส 3 นะคะ ก็คาดการณ์ว่าจะประกาศที่ 0.5% นะคะ เท่ากับ เดือนก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าเราดูภาพทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ก็จะเห็นว่าเมื่อไม่ผ่านบริเวณ 1,295 นะคะ ก็มีการอ่อนตัวลงมา แล้วเมื่อหลุด 1,280 นะคะ ก็ลงมาเคลื่อนไหวที่บริเวณ 1,270 นะคะ ก็มองแนวรับสำคัญที่บริเวณ 1,260 แล้วก็ 1,250 ก็คาดว่าถ้าหาก มาถึงบริเวณนี้นะคะ ก็น่าจะมีการ rebound ขึ้นได้ค่อนข้างแรงนะคะ สำหรับแนวรับวันนี้นะคะ ที่บริเวณ 1,265 แล้วก็ 1,260 แนวต้านที่บริเวณ 1,280 แล้วก็ 1,285 ก็ให้ trading short เมื่อราคาดีดตัวขึ้นหรือว่า rebound ขึ้นนะคะ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในช่วงบ่ายวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ